ทุกคน ดูยายโนะนอนเซ็ง เซ็งก็ล่ำไม่ไปที่นอนเขาดูตาเขาดิ นอนเซ็ง ดูสายตาเขาดิ มีซอมตื่นลุกแล้ว น้ำเลย โอเค หอมที่อ่ะ โอเคหอมแล้วโอเคจ้ะ ไปนอนเสียนะลูกนะ เอามองอะไรกันฉันหอมแก้มแม่ซอมทำไม มองกันเป็นตา แถวเลยนะ โนะเธอทำหน้าทำตา อะไร ไปนอนได้แล้วเป็นลูกหอมอีกที่เด้อ โอเค เห็นเนอะน้องหญิงมองกัน โอเคนอนกันได้แล้วไป หนูก็ไปนอนแล้วไปหอมแล้วโอเค ลุงจอนนอนเนี่ย โอเคนะ ไปนอนเลย ดูหน้าตาหญิงเล็กนี่ ไม่สบอารมณ์นั่นนะ ไม่สบอารมณ์ก็ล่ำ นอนคิดอะไรเนาะ ได้ยินชื่อ น่าจะแก่ไปหน่อยนะ เขาไม่รู้ว่าผมคุยกับเขาไง เขามองผมว่าเมื่อไหร่ จะไปนอน ดูหน้าทำหน้าทำตาดิ ทำหน้าทำตาหน้ามันก็จะแก่เร็วอย่างเงี้ย ตาเคยบอกหลายครั้งแล้วนะ ให้ยิ้มไม่หน้ามุ่ยอย่างนี้นั่นแหละ ไม่สน หลับแล้ว
ใครจะมาหานะ ใครจะมาหานะ เร็ว เร็วเร็วเร็ว ใครจะมาหานะ
ภายใต้เงาบ้านชื่อยาปันโตมีเรื่องราว
น้องหญิง แม็กกี้
ที่โลกไม่เคยรู้
แม็กกี้
ชายคนหนึ่งกับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจมันเวทมนต์พี่มาแจ็คสันและมาเรล
แม็กกี้
แม็กกี้นำโชคน้องหญิงและนาโนเติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็ก
โอ้พี่มาร์ หนังมา
ที่เต็มไปด้วยความรักแท้จริงและต้นเรื่องของทุกๆอย่าง
พี่มาร์หนัง โน ไม่โน
เริ่มจากหนึ่ง
โนมานี่
หัวใจชื่อว่าซอมบี
โน มานี่กัน โนโน
้โอ้ วายูเจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหวน้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ
อ่ะเอามานั่งมาอ่ะ
วิ่งเล่นในทุ่งหญ้าใต้แสงจันทร์ทุกเสียงเห่าเหมือนดนตรีจากฟ้าบ้านยาปันโตคือปราสาทของเราไม่มีวันไหนที่เดียวดายิ
น้องหญ ง
แต่เวลาค่อยๆลบเลือนความฝัน
น้องหญิงถอดเสื้อด้วย สวยเลยตลอดเวลานะ
เหลือเพียงภาพวันวาน
สวยเลยตลอดเวลา โน
ที่อบอุ่น
อืม
โอ้
ถอดเสื้อ
เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด
น้องหญิงตัวใหญ่
สวรรค์ที่เธอสร้างนั้น
นี่ใครมาเวีย
คือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี
มันชอบไหม มันชอบไหม
ว่าสักวันต้องจากกันไปที
ไปก่อน มันชอบมา ชอบมา
ละตัว
มันชอบลงมาดิ
ยิ่งคิดหัวใจ
ลงมา
ก็ยิ่งสั่นไหว
ลงมา มา
น้ำตาก็ไหล
หนูเธอ
หยดลงบนภาพความทรงจำ
แม็กกี้
หากวันหนึ่งไม่มีเธออยู่ตรงนี้เสียงเห่าคงยังดังก้องในหัวใจ
โจ้เดี๋ยวตามไปก่อนโจ้ ทำไมทำอย่างนี้
พอรักนี้ไม่มีวันตาย
ทำไมหน้าบุญหน้าบึ้งอ่ะ ผมว่า
ในนิทานบทสุดท้ายของเรา
มันตามไม่มากอดผมมากอดก็กอด เอาไม่เก็บที่นอนกันเลยฮะ เต็มไปหมดเลย
เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด
เนี่ยอยากเอาที่นอนมาให้เขาอะ
ความรักของเธอไม่เคยจางหาย
แต่เขา กัดทั้งกัดทั้งฉี่
แม้โลกนี้จะเปลี่ยนหมุนไป
เลยต้องใช้ผ้าขนหนูผ้าอย่างเงี้ยมันง่ายกว่าซัก
แต่ในบ้านยาปันโต
เดี๋ยวมาเวียว
ยังมีรักอยู่เสมอ
มาเวียวทำไมเธอทำหน้าอย่างนั้นนะฮะ
ซอมบี้เธอคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์
แฮกกี้ นาโนะ มาเวล
และในใจ
แจ็คสันน้องหญิง
ของ อยู่
พี่มาร์ค น้ำโชค
ทุกตัวจะอยู่
โอเค เดี๋ยวตาไปทำความสะอาดบ้านก่อนนะ เดี๋ยวตาจะต้องรีบไปหาลุงเสือ นะจ๊ะเนอะเนาะ <laughs> ตุ๊กตา ทุกคนพรุ่งนี้วันแม่ มาอวยพรหน่อยนี่ ผมขออวยพรเอาให้ใครเป็นตัวแทนดีกว่าเนาะเธอเป็นรองท่านรองประธานนั้นนี่มาเป็นตัวแทน ได้หนูเป็นประธานไง หนูขอให้คุณย่าพรุ่งนี้เป็นวันแม่แห่งชาติหนูขอให้คุณย่ามีความสุขขอให้คุณย่ามีแต่ สุขภาพแข็งแรงและขอให้คุณแม่ทุกคนในโลกนี้มีแต่ความสุขค่ะนี่นันโน เธอนี่ <laughs> แปลกแหลนมากเลยนะ ท่านรองท่านรอง ดูตาท่านรองนี่ดูมาเวลมองนี่ เขามองแบบผมไม่เคยเชื่อถือเธอเลยนะน้อง <laughs> มาเวลเป็นน้ำโชคนี่ <laughs> โอเค นาโนเป็นตัวแทนให้เรียบร้อยแล้วโอเคนะ เดี๋ยวตาไปนี่ก่อน ตาไปเคลียร์งานก่อนเคลียร์งานในบ้านแล้ว แหมดูท่านรองดิโอ้ท่านรองโอ้โห ท่านรอง <laughs> หญิงเธอเดินท่านรองคางเสร็จแล้วฉันกำลังนั่งเป็นฉากแล้วหญิงเธอเดินออกทำไมเนี่ยฮะ น้องหญิง หญิงเธอมาเข้าเฟรมดิ นกเขากำลังวางท่าเสียมุดเลย เธอนั่งตรงนั้นนั่งตรงนั้น เดี๋ยวโน้เขานี่นะ นั่งลงแม็กกี้ไปนั่งแทนไหมโอ้ช้าผมไม่เอาแล้วผมไม่ถ่ายแล้วต่อ <laughs> ล้มเลิกเนาะ เนาะล้มเลิกแหม นั่งมาดท่านรองนั่นเห็นไหมนั่นนะแจ็คสันเธอเป็นพ่อให้ฉันก่อนอย่าเพิ่งลุกไปไหน อ่ะนับหนึ่งเอามองกล้องหนึ่งตาเธอไม่เห็นนะโนะดวงตาเธอ ดำไปหมดเลยอ่ะ นะ ฉันบอกให้อันนี้ อย่านอนดึกไม่บนนี้ละ เอาเข้าเฟรมหน่อยนะเฟรมกว้างๆนะแล้วพวกเธอสองคนไม่ลงมาเหรอ <laughs> หน้าบุดบึ้งนะหนึ่ง หนึ่ง สองเอ๊ะแม็กกี้น่าจะเข้าเฟรมตรงนี้นะตาว่า แม็กกี้ไม่สนโลกหนึ่งมองกล้องหนึ่งสองสาม action <laughs> อะไรท่านลองมองพี่ไม้ทำไมไม่ลงมาพี่ไม้นำโชคทำไมไม่ลงมาฮะ <laughs> นั่น เนาะ แหมท่านลองแหมตายแล้วโอเค โอเคช็อกโกแลต เมื่อกี้บอกโอ้เมื่อกี้ผมสุดโลกเลย โอเคแหมพักก่อน เอาไปยังไงเอาไป เธอไปยังไง โอเค ก่อนแล้วครับทุกคน สายแล้วเนี่ยนะ มันสายแล้วมากอดกันเดี๋ยวฉันต้องไปบ้านลุงเสือโอเคนะ ไปแล้วเนาะ โอเคบาย ไปกัน สนุกไหม ฉันให้เล่น5 นาที เดี๋ยวเตรียมตัวเช็ดตัว เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเช็ดฝั่งโน้นต่อ เช็ดตัวเสร็จแล้วก็ขึ้นบ้าน นี่ก็เล่นฟรีอ่ะนั่นนั่นนะ เจียวแววก็ขุด เดี๋ยวดูสนุกเลย เจียวแววก็ขุด เจียวแววได้ขุดอะไร มานี่ลูกมานี่ ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวทรายมันจะเข้าตาเธอมานี่มานี่นี่นี่ มานี่ลูกลูกมานี่นี่มานี่ ฉันอุ้มดีกว่า
ผู้บ่าวว่าอยู่ ละมือจากเมืองใหญ่ ใจยังไหวไหว
ให้เล่น5 นาทีนะโดโด
เดินไปทางไกล พอซอมบี้ หมาน้อยท้องใหญ่ จอนมาอ่อนใจ
เท้าเธอเป็นทรายอ่ะเดี๋ยวต้องล้างนะ
เบิ่งแล้วน่าสงสาร ยื่นมือไปหา เจ้ากะโซเบาเบา ตาเจ้ามนเศร้า แต่ยังมีแสงไฟ
ไปไหว้พระ ไปไหว้พระกัน
บ่ทันโดนดอก
ไหว้พระกัน
กะได้ของขวัญใจ จากชีวิตน้อยน้อย ที่อยากได้ฮักแท้ เจ้าก็เคยจนคอยก็เคยหลง แต่เมื่อเฮาพบกันก็คือบ้านของกัน และกัน ฮักนิรันดร์อยู่ตรงนี้บ่ไปไส บ้านยาปันโต ฮักที่บ่เคยเสื่อมคลาย จากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นเก้า ใจที่เคยเหงา ก็อบอุ่นขึ้นมา พี่มาร์คแจ็คสัน เมอร์เวนแม็กกี้ นำโชคน้องหญิง
เขาเดินไปโน่นอ่ะ ไปเขาเล่นอีก3 นาที
กับนาโนคนดี
เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์หลังบ้าน
มีลุงจอนนี่
เคลียร์ฝั่งโน้น
ฝรั่งน้อยก็ลัน เฮาคือครอบครัว ที่สิบ่แยกจากกัน เจ้าก็เคยจน
เจะแววมองใหญ่
คอยก็เคยหลง
เดี๋ยวจะขึ้นบ้านแล้วนะ
แต่เมื่อเฮาพบกันก็คือบ้านของกัน
พูดเสียงดังไม่ได้เจ็ดประจันบานได้ยิน
และกัน ฮักนิรันดร์อยู่ตรงนี้บ่ไปไส บ้านยาปันโต
วันนี้ขนอิ
ฮักที่บ่เคยเสื่อมคลาย
ฐมาวาง ปูพื้น เพราะว่าพื้นมันเป็นฝุ่น มันยังไม่ได้เทพื้นนะ เป็นดินก็เลยเอาอิฐ มาวางเรียงกัน ก็ช่วยได้อยู่
ต้นไม้ใหญ่ แห่งบ้านยาปันโต
คือ บางทีเขามานอนเล่นงี้ไงเราไม่อยากให้นอนดิน
มีปู่กับย่า ที่คอยเฮ็ดอยู่เบื้องหลัง
ก็มีตำแหน่งดินก็มีอยู่ ก็ได้สะอาด
สายใยแห่งใจ ผูกกันไว้แน่นจัง อยู่เคียงกันทุกวัน ฮักกันบ่เคยจาง
เอาไปไหนแล้วนะ ไปไหนกัน ไปไหนกันเนี่ย อ๋อ เจ๊แววถ่าย เขาถ่ายเสร็จแล้วได้ขึ้นบนบ้านเลยเขาถ่าย เขามีความสุข อะไรโดโด เจ๊แววโดโดล่ะเอาโดโดก็ถ่าย เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง เจ็ดประจันบานจะได้ออกมาวิ่งไหม ต้องมีรั้วสมบูรณ์นะ ต้องทำรั้ว เดี๋ยวรอปรึกษาแม่ก่อน ว่ายังไงดี ถ้าขึ้นบ้านยัง ขึ้นบ้านยัง เนี่ยจะหมดเวลาแล้ว ขึ้นเถอะเธอถ่ายกันแล้วนี่ ไป เธอถ่ายเป็นขี้ไก่เลยนะไป นี่เร็วมานี่เร็ว ทางนี้ขึ้นทางไหน เอาใต้ถุนเหรอ ใต้ถุนนี่ถ้าเกิดเทพื้นแล้วทำห้องให้เขาอยู่ข้างล่างด้วย เดี๋ยวต้องใช้งบประมาณเยอะ <laughs>
มา เดี๋ยวน้องอ่ะ เดี๋ยวมานี่มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว ดูเดินมานี่ทางนี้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 ล้างเท้าก่อนล้างเท้ามานี่ก่อน ล้างเท้าลูกล้างเท้าโอ้ปะ ล้างเท้าก่อน ล้างเท้าลงให้สะอาด นี่
ภายใต้เงาบ้านเชื่อยาปันโตมีเรื่องราวที่โลกไม่เคยรู้ชายคนหนึ่งกับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจมันเวทมนต์พี่มาแจ็คสันและมาเร
ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเช็ดข้างบน จุ่มจุ่มจุ่มหน่อย จุ่มจุ่มจุ่มหน่อย จุ่มจุ่มหน่อย เดี๋ยว อย่าเพิ่งขึ้น เดี๋ยวล้างเท้า
แม็กกี้นำโชคน้องหญิง
ล้างเท้าบนเท้าจะดำ
และนาโนเติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็ก
ล้างเท้าก่อน
ที่เต็มไปด้วยความรักแท้จริงและต้นเรื่องของทุกๆอย่าง เริ่มจากหนึ่งหัวใจชื่อว่าซอมบี้ โอ้ วายูเจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด
โอเคเสร็จแล้ว ล้างเท้าเสร็จแล้วทุกคน
สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี
เดี๋ยวขึ้นไปไม่ต้องลงมา
ว่าสักวันต้องจากกันไปที
ล้างเท้าแล้วขึ้นไป ขึ้นไปลูกเอาขึ้นมา เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเอาขึ้นไป
ละตัว
เอาขึ้น
ยิ่งคิดหัวใจ
เอาขึ้นไป
ก็ยิ่งสั่นไหว
ล้างเท้าแล้วไม่ต้องลงมาอีก
น้ำตาก็ไหล
ประตูงับก่อน
หยดลงบนภาพความทรงจำ
งับประตูไว้ งับประตูไว้ โอเค
วิ่งเล่นในทุ่งหญ้าใต้แสงจันทร์ทุกเสียงเห่าเหมือนดนตรีจากฟ้าบ้านยาปันโตคือปราสาทของเรา
เดี๋ยวฉันต้องเคลียร์ถูบ้านก็ถูแล้ว เดี๋ยวฉันปิดมุ้งลวดก่อนเดี๋ยวยุงเข้า นะ เดี๋ยวก็เอาข้าวมาให้เขากิน
ไม่มีวันไหนที่เดียวดาย
โอเค มาหอมหน่อยมาไม่เลย
แต่เวลาค่อยๆลบเลือนความฝัน
ฉันนอนอ่ะฉันนอนนะ
เหลือเพียงภาพวันวาน
ฉันนอนลง มานอนลง
ที่อบอุ่นโอ้
มาเร็วมาเร็ว เอา ฉันง่วง
ย เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด
จะแหวดู
สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี
เอ๊ะจะแหว
ว่าสักวันต้องจากกันไปที
เอา มาสวัสดีหน่อยเอาจะแหวมาเนี่ย
ละตัว
จะแหวด้วยมาสวัสดีกันเขากันเอา
ยิ่งคิดหัวใจ
สวัสดีกัน
ก็ยิ่งสั่นไหว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณย่า
น้ำตาก็ไหล
ถ้าคุณย่าได้ชมนะ
หยดลงบนภาพความทรงจำ
สวัสดี FC ทุกท่านเลย หนูมีความสุขมาก คุณพ่อทำให้หนูทุกอย่างเลย
หากวันหนึ่ง ไม่มีเธออยู่ตรงนี้เสียงเห่าคงยังดังก้องในหัวใจเพราะรักนี้ไม่มีวันตาย
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันนะเดี๋ยวต้องไปตรวจสุขภาพนะลูกนะ โอเค โอเคเดี๋ยวฉันจะ เคลียร์ละ
ในนิทานบทสุดท้ายของเรา
เดี๋ยวฉันจะไปบ้านโน้นละ เจอ
โอ้
นะ
เจ้าชายของหมา
โอเคถ่ายไปแล้ว
ทั้งเจ็ด ความรักของเธอไม่เคยจางหาย
โอเค
แม้โลกนี้จะเปลี่ยนหมุน
ลงมาแล้ว ทุกคน ดูดิ ผมไม่ได้ถ่ายคลิป นี่ขาดวิลลี่นะ มีทั้งหมด5ตัวมารอ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะพวกเธอ เดี๋ยวก่อนพวกเธอ อีกตัวไปไหนอะ อยู่โน่น โอเค ให้ครบแล้ว4ตัวดีนะวิลลี่ไม่มา วิลลี่มาแล้วมันจะ ไม่ยอม โอเคพวกเธอกินไป ฉันไปหาเจอโดโด้กัน ต้องให้2เอาข้าวมาให้เขาก่อนแล้วเดี๋ยว ลงมาจาก บนเขาก็มาหาเขาอีกรอบสุดท้าย พวกนั้นกินข้าวอยู่ข้างนอก ทุกคนเห็นเท้าไหม เห็นเท้าไหม ก๊อกก๊อก ฉันเองแน่ฉันเอง มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วเป็นไง ฉันเองมามากอดกัน มากอดกันกันกอดกันกันแล้วมากอดกันนะ มากอดกัน วันนี้มีปลาสบะด้วยนะ ทุกคน ต้องเอาข้าวมาให้เขาก่อน ปกติก็จะไปให้กรงตรงโน้นใช่ไหมที่บนเขา ให้เขาเสร็จแล้วผมก็ขึ้นไปบนเขา ขึ้นเสร็จ แล้วก็ลงมาคราวนี้ก็มานั่งกับเขานานหน่อยเล่นกับเขานานถึงจะไปเคลียร์ บ้านโน้นเหมือนที่ผมบอกเวลาผม ไม่มีน้อยมากก็เมื่อกี้เห็นไหม หมาจรมาตั้งแถวรอหน้าบ้านนะ มารอทุกวันนะแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปบางทีมันรีบไง ให้เขาแล้วก็ไป อ่ะกินข้าวเลยลูกอ่ะกินข้าวเดี๋ยวฉันจะรีบขึ้นไปเดี๋ยวฉันลงมาใหม่อันนี้นะนี่นี่ อ่ะ กินเลยกินเลยกินด้วยกัน จ้ะ โอเค ลงมานะลูกเดี๋ยวฉันลงมาโอเคนะลูกอ่ะเดี๋ยวฉันลงมาเดี๋ยวลงมาด้วยจ้ะ แต่แป๊บเดียวนะจะได้รีบไปเดี๋ยวรีบไปรีบมานะลูกนะ จ้ะ เจ๋วอ๋อ นะลูกนะ ฉันแยกร่างไม่ได้เจียวเหรอ ทางโน้นก็เยอะแยะนะ โอเคฉันรักพวกเธอนะจ้ะโอเค เดี๋ยวฉันมานะโอเคนะ ลงมาแล้ว ไหว้พระ เราก็อยู่กันสองคน โอเค ขึ้นไปบนเขาแล้วครับ เขาแล้ว คนนั้นวิ่งหน้าตั้งมา เขานอนกันอยู่ที่โกดัง หน้าโกดังเมื่อกี้เห็นอยู่ อ้าว มาแล้ว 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 มาวิน โอ้ยซิงจ้ะ มาวินจ้ะ แดงจ้ะ หลอดลิงจ้ะ มาซิงจ้ะ ซิงจ้ะ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วมานี่เร็ว มาวิน มาวิน มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว มาวิน จะมาวิน มานี่มานี่มานี่เร็ว โอเค กินกินกิน กินลีลา มาวินมา นี่ของมาวินเอามานี่เลย วินอิ่มแล้ว เดินไปแล้ว มาวินไม่กินขนมเหรอ มาวิน เดี๋ยวผมมาพ่อ ประชาชี เดี๋ยวมีขนมให้เขา ขนมแท่ง มาซิงเธอกินนานมากเลย ไก่น่องเดียว ไปแอบกินโน่นนะ คือ เด็กๆ ไม่อยู่ไง ผมก็เลย ยืนเฝ้าพวกนี้ได้ มันจะทะเลาะกันไม่ได้ไง เวลาให้ข้าวกิน
ผู้บ่าววายุ ละมือจากเมืองใหญ่ ใจยังไหวไหว เดินไปทางไกล พ้อซอมบี้ หมาน้อยท้องใหญ่ จรมาอ่อนใจ เบิ่งแล้วน่าสงสาร ยื่นมือไปหา เจ้ากะซบเบาๆ ตาเจ้าหม่นเศร้า แต่ยังมีแสงไฟ บ่ทันโดนดอก กะได้ของขวัญใจ จากชีวิตน้อยๆ ที่อยากได้ฮักแท้ เจ้าก็เคยจน ข้อยก็เคยหลง แต่เมื่อเฮาพบกันก็คือบ้านของกันและกัน ฮักนิรันดร์อยู่ตรงนี้บ่ไปไส บ้านยาปันโต ฮักที่บ่เคยเสื่อมคลาย